เด็ก ยี่สิบ บาท ผู้ใหญ่ สามสิบ บาท
ส่วนเต้าจิ้วฟรีเข้าฟรีเพราะเราจะเอาเต้าจิ้วไปปล่อยป่าอุ้ย
เฮ้ยลิง
เอ่อจองโต๊ะไว้ก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวถึงประมาณเที่ยงครึ่งอะค่ะ
เออสาขาไหนคะ
สาขาสาขาที่เคยไปสาขาไหนอะสาขาเดิมอะค่ะ
สาได้ค่ะ
สาขาอ่าสองคนค่ะ ขอเป็นในตรงในน้ำนะคะ ตรงในน้ำตกอะค่ะ โอเคค่ะ ถึงประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ
เออมาถึงก่อนเที่ยงได้ไหมคะ
อ๋อ
หลังเที่ยงเราไม่รับจองใช่ค่ะ
อุ้ยก่อนเที่ยงทันไหมอะ
ใช่ค่ะหลังเที่ยงไปหลังเที่ยงไป walk in ได้เลยครับ
พอดีมาจาก ปัตตานี อ๋อ โอเค
ใช่ใช่มีมีโต๊ะแหละแต่ว่าเลือกตัวเองได้เลยรับจองแค่เที่ยงตรงค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวค่อยเข้าไปก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับได้ครับ
เขารับจองแค่ถึงเที่ยงครึ่ง เพราะว่าเขาต้องปล่อยตัวตอนเที่ยง
อืม
เข้าใจได้เพราะเที่ยงครึ่งนั้นเป็นเวลาที่แบบ
คนเยอะนะอาจจะเป็นคนเยอะไม่จำเป็นต้องต้องรับจอง
เออ ใช่ เขาก็กลัวเราไม่มาไม่มาเขาก็เสียลูกค้าเที่ยงเลยนะ ใช่ปะ
อืม
อันนี้เข้าใจได้ หรือถ้าเราไม่ได้หิวมากอ่ะ ก็คืออาจขยับเวลาไปนิดนึงก็ได้
บ๊ายบาย
อ่า ภูเขา
งง
อันนี้เรากำลัง
ไป
เดินทางไปน้ำตกโตนงาช้างเป็นอุทยาน แห่งชาติขอตั๋วหน่อยครับ เมื่อกี้
เฮ้ยดีละใช่แล้ว
เมื่อกี้เราเข้ามาเรา เราเราซื้อตั๋วมาเนาะก็คือแบบนี้ ปึ๊บ ทั้งหมด เก้าสิบ บาท สองคนกับรถหนึ่งคัน กี่บาทอ่ะ
คนละ สามสิบ บาท รถคันละ สามสิบ บาท
อ๋อ ก็คือคนคนคนละสามสิบ
เด็ก เด็ก ยี่สิบ บาท ผู้ใหญ่ สามสิบ บาท
ส่วนเต้าจิ้วฟรีเข้าฟรีเพราะเราจะเอาเต้าจิ้วไปปล่อยป่า
เฮ้ยลิง
อุ้ย it's monkey อุ้ยมองเห็นไหมในกล้องลิง จิ้วน้องเจอเพื่อนเราลูก ตัวเท่าๆกันเลย โอ้ เนาะนี่ก็คือเราซื้อตั๋วมาแล้วทั้งหมด เก้าสิบ บาท เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไม่เคยมาเลยอ่ะ มันนอกมากเลยไม่เคยมาน้ำตกโตนงาช้าง <laughs> อยู่ยังไงเรียนหาดใหญ่สี่ปีจ้า ไม่เคยมาจ้า เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ
เอาสัตว์เลี้ยงไปเพราะมันผิดกลิ่นนะรู้ยังไง
น่าจะเขากลัวลิงกลัวอะไรแบบนี้แบบ
กลัวทำร้ายแค่นั้นอ่ะใช่ไหมเราก็ว่า
อืม
อาจจะอาจจะ
เฮ้ยเฮ้ยลิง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  เราเปิดวิวไปแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วไปแล้ว
โอเคโอเค
นั่นน่ะตัวเล็กนิดเดียวลูกมัน
เนี่ย จิ้วมึงเกือบแล้วจิ้วเกือบได้เพื่อนแล้วจิ้วเกือบได้ ตืดแบบนี้ ตืดตูดแบบนี้นะ
ไหนวะ
โอเคไหม เฮ้ยปลาดูปลาดินะ
ฮะ มีปลาตัวใหญ่ ไปถ่ายได้ไหมเราไปถ่ายบนนั้นเหรอ แล้วเราเดินบนนี้ได้ไหม
ได้
ไปนู้นอ่ะ
เราต้องน่าจะต้องเดินเลียบไปทางนู้นไหม ปลาเขาเยอะมากเลยคือเคยไปเที่ยวน้ำตกทรายขาวอะปลาไม่ได้จะเป็นปลาตัวเล็กไม่ได้เยอะแบบนี้นี่ปลาตัวใหญ่ไม่แน่ใจว่าใช่ปลาพลวงไหมเยอะมาก
อืม อืม
น้ำเย็นเจี๊ยบเอาเท้าลงไปจึ้งขึ้นทันที แต่ว่าสวยสวย สมบูรณ์ ไปกินข้าวที่ร้านวังร่มเมือง
โอเค
ใกล้ๆไม่ไกลผ่านมาแล้วเดี๋ยวเราก็ย้อนกลับไปอีกนิดนึง
ใช่
เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรกันกินบ้าง
เดี๋ยวนี้เขามีสองสาขาแล้วนะ
ใช่ก็คือสาขาที่ปกติสาขาดั้งเดิมสาขาที่สองก็คือสาขาครัวฮาลาล ก็คือแยกชัดเจนแยกทุกอย่างแต่พื้นที่ที่ตั้งก็คือติดติดกัน
อืม
ใครอยากกินเนื้อย่างจะต้องกินสาขาสองไปมาไปมาไปเจอกันที่
ใช่
ครัวร่มเมืองพูดถูกไหมวังวังร่มเมืองบอกชื่อร้านเขาผิดอีก
วังวัง
วังร่มเมือง บ๊ายบาย
โอ ย้ายเหรอ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรบ้างอ่ะ
น้ำ ปลาร้านะ
นี่คือปลาร้า ออกแบบ รสชาติแบบว่ามีเนื้อปลาร้าเลยอ่ะข้างในอ่ะ เค็มนัวๆนะ เค็มนิดหน่อย มันต่างกันไหมนะ อืม อันนี้ไม่ใช่อันนี้คล้ายๆกับน้ำจิ้มแจ่ว
อ่าอ่าใช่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 
อร่อยอ่ะมันแบบ มีเนื้อด้วยนะพี่ลองดูดิ เป็นแบบเนื้อปลาร้า ไม่เผ็ดเยอะ เผ็ดกำลังดี ปลาร้าแบบกรุบกรุบอ่ะ อันนี้ก็เป็นหมูเขาเรียกว่าหมูพวงเหรอ เมนูเขาคือหมูพวงปลาร้า หมูนุ่ม นัวมากปลาร้าแบบกรุบกรุบ อร่อย แล้วน้องจะน้องจะโชว์ท่าฟรีสไตล์ ว่ายน้ำที่ฝึกมาประมาณสามปีแล้วนะ โอเค พร้อมนะ หนึ่งสองสามไป ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเหรอเอาไม่เอา โอเค ไม่เอา
หอม
พี่ชอบ
หืม
พี่ชอบแน่นอน
เออเราก็เราชอบแค่เห็นสีนะก็น่ากินอ่ะ อืม
แต่เขาจะรสหวานนิดนึงเขาเลยให้เป็นน้ำจิ้มบัวแบบนี้
อร่อย
อืม ตลกท่าพี่อยู่ พี่ทำแบบนี้ อ๋อพอหนูกินปุ๊บพี่ทำแบบนี้ พี่ดูไหม
บ้าไม่ทำอย่างนั้นเลย
อ่าเมื่อกี้เออทำไงขึ้นมาหนูก็เลยขำไง เป็นผัดเผ็ดแบบกรุงเทพ ไม่เผ็ด ไม่มีรสชาติเครื่องแกงไม่รู้ใช่ นะ
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
ใช่แต่มันไม่ค่อยมันไม่ได้เข้มแบบจากนู้นไง
ใช่ กินได้จริงใช่ไหม
เอาลูก ก็ระวังกล้องนะ ระวังนะมันมันไม่คิดชีวิตเลยนะถ้าเห็นผีเสื้อหนูบอกเลย เมื่อกี้ที่ไปเราสั่งเราสั่ง เมื่อกี้ที่ไปเราสั่งหมูพวงปลาร้า ผัดเผ็ดเอ็นไก่ใบลา แล้วก็ ตำคอหมูย่าง แล้วก็
อะไรหมูหมูหมูพวงไปแล้ว
ครบยังอ่ะ อ๋อไก่ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่างว้าวไก่ย่างนี่คือเนื้อแบบฉ่ำๆคือใช่ใช่ตอนเดินเข้าไปอ่ะจะมีแบบไก่ย่างย่างอยู่เป็นแถวเลยแล้วคิดว่าเอ๊ะมันจะแบบไม่ร้อนหรือเปล่าหรือว่ามันจะแห้งหรือเปล่า
เออเนื้อแบบ ย่างดีเนาะ ใช่ใช่
ก็ลองสั่งมาดูครึ่งตัวปรากฏว่าเนื้อฉ่ำแบบเหมือน เหมือนไม่ใช่ไก่ที่ย่างไว้นานแล้วอ่ะแต่เขาอะต้องย่างเยอะๆเพราะไม่งั้นมันไม่ทันวันนี้คนเยอะมาก แล้วก็เมนูหมูพวง
ครับ
ติดใจ น้ำพริกปลาร้าอร่อยมากอร่อยแบบว่า
อร่อย เขาให้มาสองน้ำจิ้มนะ
ใช่ใช่เป็นน้ำพริกปลาร้ากับ อ่าคล้ายๆกับแจ่วมะขาม
จิ้มแจ่ว
กินปุ๊บอือหืออร่อยคุ้มค่าแล้วก็เมนูต่อไปเป็นตำตำคอหมูย่างปลาร้าเหมือนกัน <laughs> เน้นปลาร้า ตัวนี้ก็คอหมูย่างก็เนื้อกับมันแทรกกันกำลังพอดีเขาไปตำส้มตำแล้วก็เอาคอหมูย่างเนี่ยโปะข้างบน
อืม
รสชาติดีเราสั่งไม่เผ็ดใส่พริกสองเม็ด
ราคาก็โอเค
ใช่ใช่แล้วค่ะโอเค ที่สำคัญก็คือน้ำเย็นมากมาก เย็นแบบ ขาเป็นน้ำแข็งอะเอาแช่ก็นั่งแช่ในน้ำอยู่ชั่วโมงนึง เอาจริงไหม
จริง
เออขาเป็นน้ำแข็งไม่แปลกใจเพราะว่าจากน้ำตกโตนที่มาก็น้ำเย็นน้ำเย็นมากเย็นแบบเจี๊ยบเลยแล้วก็น้ำตกโตนนี้
ขายดีทั้งสองสาขาเลยนะ
ธรรมชาติใช่ใช่ใช่ขายดีสองสาขาเลย เพราะว่าเราผ่านขับรถผ่านก็คืออีกสาขาหนึ่งก็คือคนแน่นกว่าสาขาแรกอีกสาขาที่เป็นฮาลาลคือคนแน่นมาก ส่วนที่น้ำตกโตนมองว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์เยอะเพราะว่าปลาไม่แน่ใจเป็นปลาพวงไหมปลาที่อยู่ในน้ำตกอ่ะ คือมองไปตรงไหนก็มีแต่ปลาปลาปลาเยอะกว่าน้ำตกทรายขาวที่ปัตตานีอีกนะ ปลาเยอะมากจริงๆแล้วก็ปลาไม่กลัวคนเลย เขาก็จะมาเข้าคอเคลียร์คอเคลียร์ที่ขาวันนี้ก็ไม่ได้ลงเล่นน้ำแค่แหย่ขาเพราะว่ามันหนาวมาก ไม่ไหว One day trip วันนี้วันอาทิตย์กับน้อง ลูกลิงตัวเล็ก ในนี้ ไหนฝากช่องก่อนเร็ว บอกพี่ๆหน่อยอุ้ย บอกพี่ๆก่อนลูก บอกพี่ๆว่าติดตามช่อง YouTube Kanan Nantanat ด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe ด้วย จะมีน้องมาเป็นแขกรับเชิญเกือบเกือบเกือบทุก อี พี เลย พี่จะเห็นว่าน้องโตขึ้นเยอะมาก ความดื้อก็เยอะ ไหนบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย ปิ้ว